การศึกษาเรื่องเนื้อหามวลสารรวมถึงร่องรอยแห่งกาลเวลา หรือธรรมชาติความเก่าในพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนั้น เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดค่อนข้างมาก วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องวรรณะของพระสมเด็จ โดยอ้างอิงจากตำราของตรียัมปวายเป็นหลัก การทำความเข้าใจเรื่องวรรณะของผิวของพระสมเด็จนั้น ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่จะช่วยให้ผู้ที่สนใจเรื่องพระสมเด็จได้ทำความเข้าใจมากขึ้น ทั้งในเรื่องของเนื้อหามวลสาร และเรื่องธรรมชาติความเก่าของพระสมเด็จต้นแบบ เป็นพื้นฐานในการนำไปสู่การกำหนดลักษณะเฉพาะตัว หรืออัตลักษณ์ของพระสมเด็จ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพิสูจน์อัตลักษณ์ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญของการพิสูจน์พระแท้ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ตามหลักการพิสูจน์หลักฐาน ตรียัมปวายได้กล่าวไว้ในหนังสือ ปริอัฏฐาธิบายในเรื่องพระสมเด็จ เล่มที่1เรื่องพระสมเด็จ เกี่ยวกับเรื่องของวรรณะพระสมเด็จไว้ว่า พระสมเด็จเป็นพระเนื้อปูนปั้น ซึ่งจัดเป็นว่าเนื้อดิบหรือมิได้ผ่านความร้อนเลย เช่นที่เกิดกับพระเนื้อดินเผา ดังนั้นวรรณะของเนื้อจึงเกิดจากมวลสารของเนื้อเอง เช่นปริมาณวัสดุ อิทธิวัสดุ และเกี่ยวกับภาวะแวดล้อมในภายหลังอันต่างกันของพระแต่ละองค์ เช่น พระที่ไม่ได้ใช้เนื้อจะแห้งผากไม่สดใส พระอมน้ำหมากในปากของคนสมัยก่อนจะขาววับเป็นเงาสว่าง และมีคราบน้ำหมากติด พระสัมผัสเนื้อจะมีความเข้มและนุ่มนวลจัด พระที่ใช้ไม่ทนุถนอมจะสึกช้ำมีคราบสกปรก พระที่ผ่านกรรมวิธีเสริมคุณสมบัติของผิวบางอย่าง เช่น เสริมความฉ่ำ เสริมความแห้งบริสุทธิ์ เสริมความนุ่ม เสริมความซึ้ง จะมีความงดงามขึ้นเป็นต้น เรื่องของวรรณะนั้นมีในทำนองเดียวกับเรื่องของผิวและความซึ้งเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงวรรณะภายในเนื้อ ลักษณะของเนื้อภายในนั้นปราศจากทั้งวรรณะและความซึ้ง พระองค์ที่หักชำรุดจะปรากฏว่าเนื้อข้างในมีวรรณะขาวโพลง คือไม่มีวรรณะและความซึ้งใด ๆ เลย ตรียัมปวายยังได้จำแนกวรรณะประเภทต่างๆของพระสมเด็จออกเป็น 12 วรรณะด้วยกัน ตามทฤษฎี โรงคะทฤษฎี ซึ่งเป็นทฤษฎีเดียวกับที่ตรียัมปวายใช้ในการแยกแยะวรรณะของพระเนื้อดินเผา ตามที่ตรียัมปวายได้อธิบายไว้ในหนังสือ ปริอัฏฐาธิบายแนพระเครื่องเล่มที่ 3 พระรอด พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2503 โดยบอกด้วยว่า วรรณะของเนื้อพระสมเด็จนั้น จะอ่อนจางกว่าวรรณะที่ใช้นามเดียวกันของเนื้อดินเผาเป็นอันมาก สำหรับวรรณะของผิวทั้ง 12 ประการตามทฤษฎีของตรียัมปวายนั้น ศาสตร์แห่งพระสมเด็จขออนุญาตสรุปความโดยสังเขปและขอนำเสนอเพื่อให้เป็นประโยชน์ในทางการศึกษาดังต่อไปนี้ 1. วรรณะสีน้ำนม มีวรรณะขาวข้นคล้ายสีน้ำนม หรือปูนขาว เป็นวรรณะที่ขาวจัดที่สุด พบในเนื้อปูนแกร่ง ซึ่งมีผิวหนาเป็นส่วนใหญ่ มีบ้างในเนื้อขนมตุ๊บตับและเนื้อปูนนุ่ม ถ้าผ่านการใช้พอสมควรจะขาววับและเกิดเงาสว่างอย่างจัด พบในพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นส่วนใหญ่สำหรับองค์ที่ปราศจากคราบกรุของวัดระฆังมีน้อยและไม่ขาวจัดเท่า 2. วรรณะสีจำปี มีวรรณะขาวนวลหม่นเพียงเล็กน้อย คล้ายสีดอกจำปาสด เป็นวรรณะของเนื้อประเภทหนึกนุ่ม เช่น เนื้อเกสรดอกไม้ และเนื้อปูนนุ่มเป็นส่วนมาก ไม่ปรากฏความซึ้งอย่างจัด ถ้าผ่านการใช้หรือส่งน้ำหอม จะเปลี่ยนแปลงไปทางเหลืองหม่นเล็กน้อย มักมีแป้งโรยพิมพ์ หรือผิวฟู ด้านหน้าขาวนวลจัด เป็นของเนื้อวัดระฆังเป็นส่วนใหญ่ มีปรากฏในของวัดบางขุนพรหมเช่นกัน ตรียัมปวายบอกว่า ผิวพระสมเด็จมีสี่ลักษณะคือ ผิวเยื่อหอม ผิวแป้งโรยพิมพ์ มีทั้งแบบเกิดมาแต่เดิม และเกิดขึ้นใหม่ภายหลัง ผิวเรียบ มีแบบเรียบบาง และเรียบหนา และผิวฟู ตรียัมปวายให้คำนิยามของคำว่า ผิวฟูว่า หมายถึง ผิวที่มีลักษณะฟูติว ผิวหน้าเป็นเกล็ดกระดี่อย่างละเอียดทำนองผิวดินสอพองหรือหินลับมีด เกิดจากเนื้อที่ค่อนข้างเหลวมากในกรรมวิธีการสร้าง ทำให้เยื่อครีมซ้อนขึ้นมาบนส่วนหน้า ซึ่งเป็นส่วนสัมผัสกับแม่พิมพ์ ผิวฟูมีสองลักษณะคือ ผิวฟูหนากับผิวฟูบาง ผิวฟูจะเกิดกับด้านหน้าเท่านั้น เหมือนการแตกลายงา 3. วรรณะสีงาช้าง มีวรรณะขาวอมเหลืองหม่นอ่อนนวลคล้ายสีงาช้าง ปรากฏโดยทั่วไปในพระสมเด็จประเภทหนึกนุ่ม เช่น เนื้อเกสรดอกไม้ เนื้อกระแจะจันทร์หรือประเภทเนื้อผสมเช่น เนื้อปูนนุ่ม ไม่ว่าจะผ่านการใช้หรือไม่ก็ตาม สำหรับประเภทเนื้อหนึกแกร่ง คือ เนื้อปูนแกร่ง ซึ่งมีผิวไม่หนามากและไม่แกร่งจัดเกินไป ถ้าผ่านการสัมผัสบ้าง ก็อาจปรากฏวรรณะนี้ได้ น่าจะพบได้ทั้งในเนื้อวัดระฆังและวัดบางขุนพรหม รอเอกหลวงบรรณยุทธชำนาญ หรือสวัสดิ์นคสิริ ผู้ที่ตรียัมปวายให้เกียรติยกย่องเป็น เชษฐาจารย์ทางพระเครื่อง เคยพูดถึงเรื่องนี้ในหนังสือ พระพิมพ์เครื่องรางกับพระพุทธบูชา พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2488 ของท่านว่า พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเก่าที่นำขึ้นมาเมื่อรศ. 112 นั้น มีสีขาวเหมือนงาช้าง
4. วรรณะสีดินอิบ มีวรรณะขาวขุ่นหม่นผิวมีลักษณะค่อนข้างขาวและค่อนข้างบาง เหนือใต้ผิวมีวรรณะหม่นหรือขุ่นคล้ำแกนเทาอ่อน พบในเนื้อขนมตุ๊บตับ เนื้อประเภทหนึกแกร่ง และในเนื้อกระแจจันเนื้อประเภทเนื้อผสมเป็นส่วนมาก และในเนื้อกระแจจันเนื้อประเภทหนึกนุ่ม พบเป็นส่วนน้อย เนื้อที่มีวรรณะนี้จะต้องเป็นเนื้อที่มีผิวไม่หนาและแกร่งนัก โดยมากพบผิวแป้งโรยพิมพ์บางๆ อยู่บนเนื้อทางด้านหน้า ผิวแป้งโรยพิมพ์ มักพบในพระที่ไม่ผ่านการใช้ หรือพระที่ผ่านการส่งน้ำก็ได้ และน่าจะพบได้ในเนื้อของทั้งสองวัด
5. วรรณะสีน้ำขาว มีวรรณะค่อนข้างข้นคล้ายสีน้ำนม แต่ไม่ขาวสดจัดเหมือนเป็นวรรณะขาวขุ่นแกมเทาอ่อน คล้ายสีน้ำข้าวที่เจือด้วยขี้เถ้าเล็กน้อย เป็นวรรณะของเนื้อปูนแกร่ง และเนื้อขนมตุ๊บตับ หรือเนื้อประเภทหนึกแกร่งโดยเฉพาะ และถ้าเป็นเนื้อแตกลายงา การแตกลายงามักจะเกิดในพระสมเด็จประเภทเนื้อหนึกแกร่ง บริเวณกลางของเกล็ดลายงาจะเปล่งวรรณะนี้ออกมาเด่นชัดกว่าปกติ เนื้อประเภทนี้ต้องมีผิวแกร่งและมีเงาสว่างสดใส อาจารย์ประกิตหลิมสกุล หรือพลายชุมพล แห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเคยกล่าวว่า เงาสว่างในพระเนื้อหนึกแกร่ง มักจะเกิดกับพระใช้ พระสมเด็จประเภทเนื้อหนึกนุ่มจะไม่ปรากฏวรรณะประเภทนี้ วรรณะประเภทนี้น่าจะพบได้ในเนื้อทั้งสองวัด 6. วรรณะสีก้านมะลิ มีวรรณะขาว แต่มีวรรณะเขียวอ่อนอย่างเจือจางแฝงอยู่ คล้ายสีก้านมะลิซีด เป็นวรรณะของเนื้อที่มีความหนึกปานกลาง ไม่แกร่งหรือนุ่มเกินไป โดยต้องเป็นเนื้อที่มีผิวฟู เป็นเนื้อที่สะอาดปราศจากการสัมผัสใดๆ ถ้าล้างด้วยสบู่ ผงซักฟอก หรือกรดผลไม้อ่อนๆ จะกลายเป็นวรรณะขาวนวลธรรมดา มีทั้งเนื้อของวัดระฆังและบางขุนพรหม แต่ของวัดระฆังน่ะมีมากกว่า 7. วรรณะสีขี้เถ้า มีวรรณะคล้ายสีน้ำข้าว แต่ไม่ขุ่นคม หรือคล้ายสีขี้เถ้าแต่อ่อนซีดกว่ามาก บางทีมีวรรณะสีก้านมะลิแทรกอยู่ด้วย เมื่อพลิกเข้ากับแสงสว่างจะเลื่อมพรายเล็กน้อย เป็นวรรณะของเนื้อพระที่ไม่แกร่งหนึกนุ่มจนเกินไป มีผิวฟู
เมื่อผ่านการล้างอย่างแรง จะกลายเป็นวรรณะขาวนวลเช่นกัน พบในเนื้อพระของวัดบางขุนพรหมวรรณะประเภทนี้พระน่าจะผ่านการใช้ไม่มากนัก หรือไม่ผ่านการใช้เลย 8. วรรณะสีลาน มีวรรณะขาวอมเหลืองมนอ่อนๆ แก่กว่าวรรณะสีงาช้างเล็กน้อย คล้ายสีใบลานแต่อ่อนซีดกว่า พบทั้งในเนื้อประเภทหนึกนุ่มบางประเภท เช่นเนื้อผงเกสรดอกไม้ เนื้อปูนนุ่ม และเนื้อหนึกแกร่งบางประเภท เช่นเนื้อปูนแกร่งที่ผิวไม่แกร่งและหนาจนเกินไปนัก และส่วนมากเป็นเนื้อที่ผ่านการใช้มาบ้างแล้ว พบทั้งของวัดระฆัง และบางขุนพรหมทั้งสองวัด 9. วรรณะสีมะกอกสุก เป็นวรรณะที่ค่อนข้างคล้ำเล็กน้อย เกิดจากมวลสารประเภทอิทธิวัสดุ เช่นผงวิเศษต่างๆ เป็นวรรณะของเนื้อที่มีความซึ้งจัด เช่นเนื้อผงเกสรดอกไม้ เนื้อกระแจะจัน เนื้อขนมตุ๊บตับ และเนื้อกระยาสารท ถ้าเป็นเนื้อหนึกนุ่มมักจะมีแป้งโรยพิมพ์บางๆ วรรณะขาวนวลจับอยู่เสมอ น่าจะไม่ถูกสัมผัสมามากนัก ส่วนมากพบในเนื้อของวัดระฆัง ของบางขุนพรหมมีเป็นส่วนน้อย 10. วรรณะสีเมล็ดพิกุล เป็นวรรณะที่หม่นคล้ำกว่าวรรณะสีมะกอกสุกเล็กน้อย เนื่องจากแก่มวลสารอิทธิวัสดุมากกว่า เป็นวรรณะของเนื้อที่มีความซึ้งจัด เช่นเนื้อกระแจจัน เนื้อขนมตุ๊บตับ และเนื้อกระยาสารทมีผิวแป้งโรยพิมพ์ค่อนข้างหนาเล็กน้อย น่าจะเกิดจากการที่ไม่ถูกสัมผัสมามากนักเช่นกัน เป็นของวัดระฆังเป็นส่วนใหญ่ ของบางขุนพรหมมีน้อย 11. วรรณะสีช็อกโกแลตอ่อน เป็นวรรณะที่หม่นคล้ำ คล้ายสีช็อกโกแลตผสมน้ำนม แต่อ่อนกว่ามาก เป็นลักษณะของมวลสารอิทธิวัสดุ โดยมากจะไม่เป็นวรรณะนี้ทั้งองค์ แต่ปรากฏเป็นหย่อมๆแล้วแต่ว่ามากหรือน้อย เนื้อมักจะค่อนข้างแกร่ง มีผิวค่อนข้างหนา ตรียัมปวายบอกว่าจะแก่ทั้งผงวิเศษและปริมาณปูนขาว มวลสารอื่นๆ คงใช้ผสมน้อยมาก เม็ดมวลสารที่โดยทั่วไปพบในพระสมเด็จเช่น เม็ดขาว เม็ดดำ เม็ดเทา ก้านธูปเป็นต้น มักจะไม่พบในพระวรรณะนี้ เป็นวรรณะของเนื้อกระแจะจันทร์ที่ซึ้งจัดและเนื้อกระยาสารทพบทั้งของวัดระฆังและวัดบางขุนพรหมแต่พบน้อยมาก วรรณะสีพิกุลแห้ง เป็นวรรณะที่ค่อนมาทางน้ำตาลอ่อน เจือด้วยวรรณะมอนนวล เป็นวรรณะที่มนคล้ำจัดที่สุด ส่วนมากเป็นเนื้อกระยาสารทถ้าเป็นของวัดระฆัง จะมีผิวแป้งโรยพิมพ์นวลเป็นฝ้าบางๆ จับอยู่ภายนอก เนื้อไม่แกร่งนัก แต่ถ้าเป็นของวัดบางขุนพรหมวรรณะนี้จะเป็นวรรณะของคราบกรุ มีผิวค่อนข้างแกร่ง ไม่หนานัก และมีเมล็ดแร่ประปรายที่ผิวเนื้อ การทำความเข้าใจเรื่องวรรณะของพระสมเด็จนั้น ไม่สามารถนำมาเป็นเครื่องชี้วัดพระสมเด็จได้ แต่เป็นเหมือนตัวช่วยที่ทำให้เข้าใจถึงเรื่องเนื้อหามวลสาร รวมถึงธรรมชาติความเก่าได้ดีขึ้น โดยต้องนำไปพิจารณาประกอบกับองค์ความรู้อื่น ๆ เพื่อเข้าใจในองค์รวมของพระแท้ ถ้าพูดในแง่การพิสูจน์หลักฐานก็ต้องบอกว่า การศึกษาเรื่องวรรณะของพระสมเด็จนั้น มีคุณค่าในการพิสูจน์อยู่ในระดับหนึ่ง อาจไม่ถึงขนาดที่จะกำหนดเป็นลักษณะเฉพาะตัวของพระสมเด็จ หรือที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ ลักษณะไม่ซ้ำกับพระประเภทอื่นได้ แต่ก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ศึกษาเรื่องพระสมเด็จ เพื่อที่จะเข้าถึงพระแท้ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต